สุดยอดมากคือเอาน้องแมวสีขาวมาประกวดนะคะ คือน้องแมวสีขาวเนี่ยจะยากนิดนึงคือถ้ามีคราบเหลืองเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบมีคราบเหลืองที่ก้น ที่ท้องที่คออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความบ่นเล็กน้อย ไม่เหลืองเลย ไม่มีจุดไหนเหลืองเลย
ต้องใช้ผลิตภัณฑ์Pinkpawpalช่วยได้ค่ะ
มาค่ะ มาดูร้านเราใช้Pinkpawpalค่ะ
ร้าน Midori Pet Grooming ค่ะ ร้านอยู่ที่สุขาภิบาล 5 สายไหมนะคะ ที่ 2 ของ Best Grooming Long Hair ค่ะ แก้ปัญหาที่โคนหางได้ดีมากที่วันนี้คุณปัดชม คือเราใช้Pinkpawpalใช้จริง ๆ ค่ะ แล้วตัวสีพวกที่เป็นเม็ดสีดำที่เหมือนสิวอะค่ะ อันเนี้ยหลุดหลุดจริง ก็ใต้คางจริง ๆ แล้วอะเห็นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วงัดมาเหมือนกันงัดมาเหมือนกันเพราะว่าเหลืองเป็นธรรมชาติของน้องแมวอยู่แล้ว
มีคราบเหลืองใช่ไหม นี่ใช้จริงเนี่ย groomer มืออาชีพจะต้องมีขนติดอยู่ตรงเสื้อนิดนึงอย่างนี้เลย นี่คือทำงานจริง ขอขอบคุณที่ให้Pinkpawpalดูแลเด็กๆที่บ้านของคุณนะคะ Pinkpawpalสวัสดีค่ะ